ไปดูหมอนพี่ดิเป็นยุงแบบเศษยุงบี้
หายยัง เจ็บป่ะ
เป็นเลือดอะเป็นเลือดเต็มหมอนเลย
ไม่มีนะยุง
เมื่อวานพี่เขาแต่งตัวให้พี่เขาเห็น อะไรอะลูกไปโดนอะไรมา ทำไมเล่นกันแรงขนาดนี้
เมื่อวานอาบน้ำยังแสบอ่ะเนี่ย
โซ่มันเป็นแค่เล็บขูด
แต่มันแสบนะเนท
ตีจนเนื้อปรินี่สุดยอดเลยนะแสดงว่าแรงมาก
ไม่นี่ไงพอพวกเนี่ย
มันแน่นไงพี่ อย่างเวลาเก่งไง ตีฟึด
แหมก็เก่งนิ้วตัว
มาดิเล่นตอบละ
ไม่
ทำไมอ่ะ
เขาไม่ให้เล่นแล้วเขาบอกว่ามันโหดเกิน
อยากเล่นอ่ะ ไม่ไม่ได้ทำเล่นดิมาก็กัน
ดีดมะกอกก็เจ็บ
กล้องฝากล้างอ่ะ
ได้
<laughs>
พี่ยินดีรับใช้โซ่
มาเน้นเล่นกัน
กินข้าวอยู่
เล่นด้วยกันไม่ได้ใช่ไหม ไบร์ทเล่นกัน โหไบร์ท โอเคซึ้งใช่สิเดี๋ยวนี้จับ
ตีตัวเองดิไม่มีอะไรทำ
ใช่สิเดี๋ยวนี้จับคู่กันแล้วนี่
ไอ้โซ่สร้างกระแสจริง
ใช่สิ ใช่สิจับคู่กันแล้วไม่เล่นกับเราเลยอ่ะ เราปล่อยเราทิ้งเราเหงาคนเดียวเลยไบร์ททั้งไบร์ททั้งเน็ตเลยอ่ะ แล้วพี่ก้องนะ ไม่ไหววะ เบื่อนั่งตอนเนี้ยคนมีคู่ไม่รู้หรอก ไอ้ยา
ไบร์ทไบร์ทต้องอย่ายอมดิไบร์ทไม่ได้มาหัวเราะกับมันทำไมด่าดิ
มันตลกอ่ะ
ไอ้ยอยอ
เงาเงาคนรักไม่มีอย่างเขา ชีวิตก็ยังนะ
มีแล้วนี่
ฮะ
มีแล้วนี่
มี ขอบคุณนะครับพี่โบให้เบอร์ปีหนึ่ง
อืม นอกเรื่องแท้
พี่ก้องมานั่งที่อื่นเถอะ ฮะมานั่งที่อื่นเถอะ
ที่ล้อคนอื่นอ่ะไม่อยากคิดที่คนอื่นเขาเล่นหน่อยละ
ครับวีหนึ่งไง
อืม
ฮะ พี่ก้องนั่งที่อื่นเถอะ คนมีคู่เขาไม่รู้หรอก ไอ้ยา
อืม
ไอ้ยา
เยอะ
ไอ้ยาไม่เถียงละคำด้วย นั่งนิ่งนั่งนิ่งโอ้เท่จริงว่ะ
ถ้าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวป้าเจ๋ามาว่าอีกก็ห้ามนอยนะ
เอ
เออ
อ
ฮะ
ใช่เพื่ออะไรอ่ะ
วางตัวไว้เถอะคดียิ่งเยอะๆอยู่วงสะพัด
ขอโทษครับ ที่ผมพูดความจริงที่หลังผมจะไม่แกล้งใครแล้วครับ
ขนาดมันขอโทษยังแฝง
มันร้ายจริงไอ้ไบร์ทเนี่ย เมื่อวานจะขอจับมือ ไบร์ทจับมือกันเราพูดกัน จับมือยังเต็มใจมากเลย
อยากว่ายน้ำว่ะ
ไป
คอลีน
คัน กลัวไหมคอลีนอ่ะ เราเป็นใครอ่ะ
กลัว
เราไม่ใช่คนธรรมดานะ
เล่นได้พรุ่งนี้เล่นได้พรุ่งนี้ มันจะแสบผิว
วันนี้มันว่างไง
ไอ้ยาเป็นห่วงกันด้วย
มึงเกลียดอย่างวะโซ่
เออโซ่เขาก็พอแกด้วยเข้าใจไหม
อ่ะ
ไอ้ยาเป็นห่วงกันด้วย
โคตรเกลียนเลย พูดอะไรไม่ได้เลย
ใช่พูดอะไรไม่ได้เลยดู จริง
ว่าว่าเลยทาว่าก็โคไปกว่าไม่สำ
เคงหินโป่งอะไรวะ อะไรวะ
ฮะ
น้ำแร่ from
ทู
เคงหิน
น้ำแร่ตาทู
โป่งอะไรวะ
คุณควรดื่มที่บ้านนะครับ ซื้อไปดื่มที่บ้านนะครับ เน็ตรอหวานปะ
ก็โอเค
โอเคหมายถึงอะไรหวานไม่หวาน
กลางๆ
เอานึกว่าหวาน
ไม่ต้องพูดต่อละ
ปกติคนมีความรักกินแล้วก็หวานไม่หรอเนี่ย ไอ้ยายคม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 ข้างในด้วย ข้างในหวานฉ่ำ เห็นไหมกินไม่หยุดเลยกินไม่หยุดเลย นั่นนั่นนั่นกินได้เลยกินเร็วเลยโอ้ยหลายเว้ย
โซ่ถ้าไม่มีอะไรทำอะไปอาบน้ำ ไป
ขี้เกียจ คุยกันสนุกสนุก
เว้ย
คนมีความรักมักดูเด็กลงเด็กลงนิดนึง อืมเอาชิ้นนี้เอาชิ้นนี้ ไอ้ยา
เป็นไรแค่คนจะกินแก้วมังกรนี่ฮะ
อีกชิ้นเออเอาไปเน็ต
ไม่
หวานดี
เออหวาน เขาผลไม้ร้านนี้เขาดีอ่ะทำไม
ดีดิ อยู่กันคนละภพ เหตุใดหนอจึงได้พบสบตา หรือบุญเมื่อวานเพื่อนไม่มาดูอะเซ็งเลยอะ อาจจะไม่ว่างก็ได้
แล้วเขาเบื่อ
ฮะ
เบื่อขี้หน้าโซ่แล้ว
เหรอ
อืม
เบื่อไหมอะ
บ่นอยู่ทุกวันไงว่า เครียดอย่างงู้นอย่างนี้เขาก็เลยโอ๊ยไม่มาดูหรอก
อย่าพูดคำว่านี้ไม่ชอบ ใช่สิ เดี๋ยวนี้เขามีความรักนี่ <laughs> อะไรก็สดใสสำหรับเขาหมด จริงไหมบาย อีขึมขึม บายมันขึมอ่ะเน็ต ตาคล้ายๆกันเลยอะ อยู่กันคนละภพ เหตุใดหนอจึงได้พบ สบตา หรือบุญเก่า ที่เคย เออเออ โย เป็นอะไรก็ไม่รู้ใครว่าเราจะชู้กันจริงอ่ะ โหร้อนจัด เน็ตอิ่มแล้วเหรอ เน็ตอิ่มแล้วเหรอ มันรีบอิ่มไม่ไม่กินเพิ่มแอมอนนะ
ก็กินก็กินไม่หมด
กุ้งไม่กินเลยเหรอ
อืมเจ็บฟัน
เจ็บฟัน
กลัวฟันห่างจังเลยพี่ก้อง
ฟันเริ่มนูนขึ้นมาแล้ว
พี่เขาบอกให้ลองถามหมอดูอันนี้
จริงเหรอ
เฮ้ยนี่หน้าบวมคนนี้นี่เหรอดูดิ เฮ้ยมีผลไม้ด้วยอะ
แอปเปิ้ลอยู่ในตู้เย็นนะ
โซ่ช่วยเพื่อนเก็บนะ
ครับ
ช่วยเพื่อนเก็บ
ไปช่วยเก็บมาดิ เนี่ยฉันช่วยช่วยเน็ตเก็บด้วย
ฮะ
มาช่วยเน็ตเก็บหน่อยดิ อยู่กันคนละภพ มา
อาบน้ำไหม
ฮะ
อาบน้ำไหม
ไป เดี๋ยวเก็บของกันดิร้อน
อะไรอ่ะ
หวานผลไม้รวม
อร่อยไหม
อร่อยเปรี้ยวๆเปรี้ยวๆอร่อยดี
ฮะ พี่ใส่อะไรวะ
เพราะสายตามันหลอกฉัน สายตาฉันนี่คืออะไรอ่ะบาย บัว นี่คืออะไรวะ อยู่กับคน